สวัสดีค่ะผู้ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น แบบ Tower of Hell โอเค แต่รีรอช้าเราเล่นเลยดีกว่า มันก็จะดูแหลกๆนิดนึงก็อย่าสนใจเลย โอ้ง่าย อุ้ยเกือบตกแล้ว แหลกนิดนึงก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ครับเซนออบบี้ครับ อย่าเลย คือไม่เคย โอ้โห เงินก็เยอะนะ ซื้ออะไรได้วะ ไม่น่าซื้อได้ โอเค โอเค อู้ อือ <coughs> ก็เลยติดคอ ก็เลยจะพูดอันนี้นิดนึง ก็น่าจะเป็นคลิป Roblox คลิปแรกที่ลงเลยนะมั้งเนี่ย เราก็สามารถถามคำถามอะไรก็ได้เข้ามาในนี้นะ จะถามบ้าถามบอเลยอะ ถามมาแม่งเหอะ คงไม่มีอะไรจะถามแล้วเหมือนกัน ไม่ได้จะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม คนดูน่าจะเบื่อแล้วแหละ เอาจริง คนดูน่าจะเบื่อแล้ว โอ้ย เยี่ยม อยากจะถามทุกคนว่าหน้าปกทำครั้งแรกสวยบอ ไม่สวยก็ขออภัยเด้อเพราะว่าก็เพิ่งเคยทำเหมือนกัน หน้าปกก็แบบคำลวกๆ เนี่ยตกอีกแล้ว คนดูบอกเมื่อไหร่จะไปที่อื่น ไม่รู้ มันแหลกอะทุกคน เวลาอัดคลิปแล้วมันแหลก คนเยอะด้วย แมปอื่นไม่น่าจะรอด ทุกคน มันไม่ได้ยาก มันแหลก นี่ขนาดปรับแบบ กราฟิกต่ำสุดแล้วนะกะว่าจะทำคลิปได้แม่งก็ทำไม่ได้ โอ้ it's so อะไรของฉัน โอเค เหลืออีกประมาณ50กว่าวินะ โอเค ไม่ถึงข้างบนสักที ไปได้สูงสุดก็น่าจะ3ชั้นนะทุกคน เพราะว่า โอ้มันก็3ชั้นมันก็สุดแล้วอะคนที่แม่งไปได้ไกลอะแม่งเก่งโคตรๆเลยอะนับถือเลยครับพี่ตบมือ ชึบชึบชึบ เกลียด ขอร้องล่ะ สงบสุข สงบจิต สงบใจไว้ โอ้ shit จะตายหาวันไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ไปไหนต่ออะ โอ้ โอเค ไม่น่ารอด ก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน ในเซิร์ฟนี้มีใครคุยกันไหม เดี๋ยว อ่ะนี่คือหน้าตาของเรา <laughs> ผมมันซ้อนกันด้วยอ่ะมันสวยดีก็เลยใส่แล้วดูขาดิ แม่งไม่ติดกับตัว <coughs> เจอไงวะถามจริง โอเคโอ้โหแหลก โอ้ my gosh โอ้อู้อู้ ข้ามไปตอนที่เรากระโดดได้ถึงสูงดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่แล้ว ด้วยความที่เมื่อกี้ก็คือกะว่าจะขึ้นในสูงสูงใช่ไหมแต่มันยากเกินก็เลยไม่ได้ขึ้น โอเคเดี๋ยว โอ้ย เลยอ่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยไอเกมนี้นะคะทุกคนไม่รู้ทุกคนเข้ามาในแมปแล้วเคยเล่นหรือเปล่า อะไรนี่ วิ่งเร็วเหรอ โหโดดสูงด้วยเนี่ย วูดีเลย ของดีเลยอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ยล่วงโอ้โหเร็วเกินว่าไม่ได้แล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็วเกินไปก็ไม่ดีเร็วเกินไปก็ไม่ดีสูงเกินไปก็ไม่ได้ เนี่ยทุกคนมันโดดเลยอะ ถ้ากะไม่ดีก็คือเลยจริง เออเอา หัวหมุนหัวกิ้งเลยล่ะ เป็นแป้งแม่ม อะไรลาลาลา เชื่อแบบไลฟ์เฟซเราก็ผิดอีกโง่อีกแล้วกู อึบ เออฝั่งนี้ก็ขึ้นง่ายนะ โหแต่มันเร็วมากเลยอะเนี่ยมันตกอีกแล้ว ใครก็ได้เพิ่มเวลาให้กูที มันง่ายนะเอาจริงแต่แค่โดดไม่ขึ้น สักครั้งอยากเติมไหมเออนั่นแค่นิ้วสะกิด คนไหนเอ่ยซื้อกราฟฟิตี้ อ๋อซื้อ speed ทำไมไม่ซื้อกราฟฟิตี้ไอ้นี่วะทำไมไม่ซื้อกระโดดอย่างเดียวทำไมต้องซื้อ speed speed มันก็ดีนะให้ได้วิ่งเร็วอะ อยู่บนตู้ ข้างบนอะ นานใครก็ได้ไปเวลาให้กูที มันมีเครื่องปรุงอยู่แล้วไอ
ใครใส่หนูโคตรเผ็ดอ่ะ
อันนั้นมันพริก เอ้า ผมปิวเลยเวรกรรม โหเวลาจะหมดแล้วอ่ะ เอ้ยตกอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึงข้างบน <laughs> คนที่เขาเล่นแบบนี้เขาน่าจะแบบ
ซัมเดย์
เซียนมากๆเลยนะ โอเค เนี่ย มันต้องมีจังหวะหยุดด้วย แย่มาก โอ้โห แล้วโอ้โหสอง <laughs> ฆ่าฉันฆ่าฉันได้ตายกว่า เออ อ่ะทุกคนได้โปรด please ถามเข้ามา แล้วก็ถามอะไรก็ได้นะ ถามมาเลย จะกี่คำถาม จะเป็น10คำถามก็ถามมาเดี๋ยวไล่ตอบให้หมดเลย คือถามมาเหอะนะ ขอร้อง please อุ้ยทุกคน ทุกคน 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 ความ <laughs> มีความสุขได้แค่2นาที เอ้ย2วิ โอ้โห ใครเขาคูณ4วะ ว่าแต่ เฮ้ย ขึ้นถึงชั้นบนได้ โคตรตึง
อ้าว
โคตรตึง โอ้โห
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน จุ๊บมั่ว